วันพฤหัสที่ 28 กันยายนเนี่ยนะครับ วัตถุประสงค์ข้อแรกเลยนะครับ เป็นการไปทำความรู้จักกันของนายกใหม่ของทั้งสองประเทศ นายกเศรษฐาจากเมืองไทยเพิ่งรับตำแหน่งได้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ไม่นาน นายกคนใหม่ของ กัมพูชา สมเด็จมหาบวรธิบดีฮุนมาเน็ตเนี่ยก็เพิ่งรับตำแหน่ง เพราะฉะนั้น การที่ไปเจอกันเนี่ยและเป็นประเทศเพื่อนบ้านมีความสัมพันธ์กันมานานเนี่ย เป็นอะไรที่ดีมากๆที่ผู้นำใหม่ของทั้งสองประเทศมาเจอกัน แต่เรื่องที่สำคัญมากๆที่การไปเยือนครั้งนี้เนี่ยนะครับที่คนไทยจะได้ประโยชน์มากๆเลยก็คือ นับจนถึงปี 2565 การค้าไทยกัมพูชาเนี่ย มันตกประมาณสัก เกือบหมื่นล้านเหรียญ คิดเป็นเงินไทยก็ตกอัตราแลกเปลี่ยนวันนี้นะครับก็ประมาณ 360,000 ล้านบาท การค้าเนี่ยตลอดเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา ประเทศไทยได้ดุลการค้าตลอด นะครับดังนั้นเนี่ยการไปเยือนเที่ยวนี้ท่านนายกไปพร้อมกับเป้าหมายว่า จะเพิ่ม ปริมาณการค้าระหว่างสองประเทศ จาก 10,000 ล้านเหรียญเป็น 15,000 ล้านเหรียญ ภายในปี 2568 ก็อีก 2 ปีจากนี้ แปลว่าอะไรครับแปลว่าเราจะเพิ่มอัตราการค้าระหว่างสองประเทศเพิ่มอีก 5,000 ล้านเหรียญ 5,000 ล้านเหรียญเป็นเงินไทยก็คือ 180,000 ล้านบาท การค้าสองประเทศจะเพิ่มขึ้นใน2ปี 180,000 ล้าน และไทยเราได้ดุลมาตลอด ธีมใหญ่ของประเทศไทยคือ ต้องเพิ่มรายได้ให้ประเทศถูกไหมครับ นี่เป็นหนึ่งในภารกิจที่ไปเสริมยุทธเป้าหมายใหญ่ นอกจากนั้นเนี่ย เรื่องใหญ่ๆที่คนไทยเดือดร้อนมาก ก็คือการคุกคามของภัยจาก call center ซึ่งใช้ฐานในการ หลอกลวงต้มตุ๋นข้ามประเทศเนี่ย จำนวนไม่น้อยเลยอยู่ในเขตแดนกัมพูชา ไปเที่ยวนี้ก็จะไปแสวงหาความร่วมมือร่วมกันปราบปราม แก๊ง call center อาชญากรข้ามชาติให้เด็ดขาด นะครับ เรื่องการ ข้ามพรมแดน เวลานี้เนี่ยความสะดวกของคนที่ไม่ได้อยู่จังหวัดติดชายแดน เวลาจะข้ามพรมแดนจะใช้ใบผ่านแดนชั่วคราว ไม่ได้เขาออกให้เฉพาะประชาชนที่อยู่ใน จังหวัดติดชายแดน แต่คนที่มาจากจังหวัดอื่นอยากจะข้ามไปทำมาหากินไปเจรจาแค่วันสองวันเนี่ยมันขอใบนี้ไม่ได้ เราก็จะไปเจรจาว่าอำนวยความสะดวกของพี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศอย่าไปจำกัดว่า temporary border pass ใบผ่านแดนชั่วคราวอย่าจำกัดเฉพาะประชาชนที่มีจังหวัดติดชายแดนได้ไหม ประชาชนสองประเทศอยู่ที่ไหนก็ขอใบผ่านแดนชั่วคราวได้ไหมเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับการทำมาหากินการไปมาหาสู่ของทั้งสองฝั่ง อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องสะพานมิตรภาพ ซึ่งอยู่ที่ อะไรคลองลึกกับปอยเปตนะครับบ้านหนองเอี่ยมกับสตึงทศเนี่ยฮะ มันใกล้จะเสร็จแล้ว แล้วมันค้างคาราคาซังมา ท่านนายกไปเที่ยวนี้ก็ต้องการให้สะพานเนี่ยมันเสร็จทักทีพี่น้องประชาชนมันเสียเงินลงทุนกันไปแล้วเนี่ยครับทำให้มันเสร็จซะ จะได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ นะครับมีเรื่องระเบิด ทุ่นระเบิดอีก22 กิโลกว่าเนี่ย ยังเก็บกวาดไม่เรียบร้อย พี่น้องไปทำมาหากินก็บางทีไปเจอลูกหลงอะไรต่างๆเราก็อยากจะเจรจาว่ามาเอาออกให้หมดเถอะ จะเหลือไว้ทำไมทุ่นระเบิดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ คือประโยชน์ใหญ่ๆ ที่ทั้งสองประเทศจะได้รับร่วมกัน ครับ